อู้ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว อยู่ในป่าในเขานะครับเนี่ย มาพอต้นลิ้นมังกรครับเดี๋ยวเราจะไปปลูกอยู่บ้านครับนี่ครับ ไม้ฟอกอากาศ ลิ้นมังกร เห็นอยู่ป่ะครับเนี่ย ซูมไปเบิ่งนี่ อยู่ท้องตลาดกับนาชี ราคานาชีลักลอยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปปลูกแถวบ้าน
จ้า
ครับ มามาครับ เอาไปปลูกจากต้นครับ
อะ
ต้นลิ้นมังกร อุ้ยขึ้นมาเบิดเลยวะ เอาต้นเดียวครับ เอาต้นเดียว ต้นน้อยเดี๋ยวขยายพันธุ์เอา
ฟัน ใครอ่ะ
นี่
ของ
ได้แล้วครับ
เย้
ต้นลิ้นมังกร ไม้ฟอกอากาศนะครับเนี่ย หน้าซาให้มาแล้วว่าสุดยอดเลยต้นไม้พันธุ์นี่ ฟอกอากาศ
แอบบอก
ครับ เราจะไปปลูกไว้บ้าน
เย้
เย้ ครับเพื่อเอา